สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่นิยาย WIN-U Channel นิยายเสียงรายวันที่จะพาท่านผู้ฟังเพลิดเพลินไปกับเรื่องราวงานเขียนร่วมสมัยกันเช่นเคย สำหรับวันนี้ The Zinnia ดอกไม้บานในม่านกามา เดินทางมาถึง อี พี สามสิบสอง ตอน เสียงปืนที่ลานจอดรถ ขอเชิญทุกท่านร่วมรับฟังกันได้เลยครับเจนิดากับแอร์บัสหันไปตามเสียง มองไปทางหน้าประตูที่มีไฟตรงทางเข้า ก็เห็นเป็นโดนัท เพื่อนๆรวมถึงกลุ่มน้องนางแบบ ต่างรุมกันทักทาย สักครู่ก็เห็นเสี่ยปังเดินตามมา เขาปล่อยให้โดนัททักทายกับเพื่อนๆ ส่วนตัวเขามองมายังเคาน์เตอร์บาร์ พอเห็นแอร์บัสกับเจนิดา ก็กำลังจะเดินเข้ามาหา แต่ระหว่างทางเจอคนรู้จักซึ่งเป็นแขกที่มาพักผ่อนใช้บริการ ก็แวะทักทายกันตามมารยาท แอร์บัสกับเจนิดาลุกขึ้นยืน แล้วเรียกสวัสดีทันทีที่เสี่ยปังเดินมาถึง จิมซึ่งอยู่ด้านใน ก็รีบเดินมาสวัสดีเช่นกัน ลมอะไรหอบมาเอ่ย หรือจะพาน้องโดนัทมาอวดเพื่อนๆคะ เสี่ยปัง เขาหัวเราะอยู่กับเสี่ยปังรุ่งอยู่แล้ว แอร์บัส เสี่ยใหญ่พูดอย่างอารมณ์ดี ค่ะ เชื่อค่ะ ไม่เชื่อเสี่ยปังแล้วจะเชื่อใครล่ะคะ เขายิ้มมองมาทางเจนิดา สวยขึ้นนะเราเนี่ย เจนิดายกมือไหว้ ขอบพระคุณค่ะเสี่ย เจนก็สวยเป็นแบบพื้นๆ ใครจะไปสวยเท่าน้องโดนัทได้ล่ะคะ ทั้งหมดหัวเราะกัน เสี่ยปังมองเลยไปที่จิมเออจิม เดี๋ยวอยู่คุยด้วยกันหน่อยสิ ผมมีเรื่องจะคุยด้วยนะ จิมพยักหน้ามือกุมเป้าอย่างสุภาพ ตรงหัวมุมบาร์จึงกลายเป็นคนยืนนั่งมุงคุยกัน แอร์บัสจึงขยับไปนั่งเก้าอี้ถัดไป ให้เสี่ยปังนั่งแทน ส่วนจิมนั่งด้านในถัดจากเจนิดา แต่อยู่ตรงข้ามกับเสี่ยปัง ก่อนที่เสี่ยปังจะพูดอะไรเด็กโนบาในบาร์ก็ส่งไวน์ฝรั่งเศสเข้ามา จิมช่วยรับ แล้วส่งต่อมาให้แขก ขอบใจมากนะน้อง เสี่ยปังเอ่ยขึ้น พร้อมกับดึงแบงค์พันให้เด็กรายนั้นไป เขาสูดกลิ่นไวน์แล้วก็ดกไปครึ่งแก้ว อ่า หอมชื่นใจ ทุกคนยิ้มที่เห็นเขาอารมณ์ดี เจ๊พี่เจน พี่จิม สวัสดีค่ะเป็นเสียงของโดนัทดังมาจากด้านหลัง พร้อมยกมือสวัสดี เป็นไงน้องพี่ ไหนดูซิ สูบเงินเสี่ยไปได้มากน้อยแค่ไหนแล้ว โอ้ย พอใช้ได้ พอใช้ได้ หน้าตาผิวพรรณกับกระเป๋าแบรนด์อย่างนี้ถือว่าใช้ได้นะคะ แอร์บัสชม และแกล้งพูดถึงเสี่ยปังไปไกลๆ ทุกคนหัวเราะอารมณ์ดี โดนัทจึงพูดขึ้นบ้าง วันนี้เสี่ยถามโดนัทว่าคิดถึงเพื่อนๆไหม โดนัทบอกว่าคิดถึง เสี่ยก็เลยพามาค่ะพี่เจน เจ๊ เธอบอกแล้วยิ้ม พร้อมกับขอตัว งั้นโดนัทขอไปคุยกับเพื่อนต่อนะคะ ไม่รบกวนแล้วนะคะ หล่อนเลยมาโอบเอวเสี่ยปังและหอมแก้ม ก่อนจะออกจากตรงนั้นไป เป็นไงบ้างคะเสี่ย น้องโดนัท work ไหมคะ เสี่ยปังกระดกไวน์อึกที่สองจนหมดก่อนพยักหน้า จิมรีบหยิบแก้วส่งไปให้น้องในบาร์ work เรียนรู้เร็ว เด็กๆในบ่อนเรียกซ้อทุกคน เจนิดาแอร์บัสยิ้มอย่างพอใจ ที่มาวันนี้อย่างแรกก็คือว่างคิดถึงพวกเรา อย่างที่สองจะมาคุยธุรกิจด้วย ทั้งแอร์บัสและเจนิดายื่นหน้าเข้าไปใกล้อีกเล็กน้อย เฮียถูกขอร้องให้เปิดบ่อน วี ไอ พี สองบ่อน แต่เป็นบ่อนกลางวัน ลูกค้าทั้งหมดก็เป็นคนใหญ่โต เขาพูดแล้วมองมาที่เจนิดา หลังเห็นเธอขมวดคิ้ว เขาจึงพยักหน้าให้พูด แล้วจะไม่ยุ่งยากหรือคะเสี่ย เสี่ยปังหัวเราะ กะแล้วต้องถามอย่างนี้ ก็เลยพยักหน้าให้พูดก่อนเลยไง เอางี้ ฟังเฮียพูดให้จบก่อนนะ แล้วใครสงสัยอะไรก็ถามมาทีเดียวเลย จิมรับไวน์จากน้องเลื่อนไปด้านหน้าเสี่ยปัง คือลูกพี่ของคนกลุ่มนี้มาขอร้องให้เฮียเปิด เพราะลูกน้องได้รับส่วนแบ่งจากงานนอกระบบไปเยอะ เยอะจนใช้ไม่ทัน เขาก็เลยมาชวนดึงเงินออกจากกระเป๋าลูกน้อง หักค่าใช้จ่ายแล้วค่อยมาแบ่งกัน เฮียคิดว่าเงินหมุนเวียนมันคงเยอะอยู่เหมือนกัน ก็เลยจะเปิดแบบ วี ไอ พี ไปเลย ทีนี้ก็ เขาพูดแล้วก็ชี้มาที่เจนนิดา แล้ววกมาที่แอร์บัส ต้องการเด็กเพิ่ม เจนิดาเอ่ยขึ้นทันที เขาหัวเราะ ใช่แล้ว เราต้องการเด็กสักยี่สิบคนต่อบ่อน รวมแล้วก็สี่สิบคน ให้ราคาเดียวกับเด็กชุดเก่าตามกฎกติกาเดิม ติดขัดอะไรไหม เขามองมาที่เจนิดาที แอร์บัสที ต้องเป็นพรุ่งนี้บ่ายๆนะคะเสี่ย ขอเวลาแอร์บัสเช็คหน่อยนะคะ เขาพยักหน้าเข้าใจ พรุ่งนี้ขอไม่เกินบ่ายสามนะ ถ้าลงตัววันมะรืนจะเปิดเป็นทางการ ทั้งสองผงกหน้ารับ แล้วเด็กชุดที่ส่งไปให้ตลอดนี่เสี่ยโอเคไหมคะแอร์บัสถามขึ้น ก็โอไงเฮียถึงมาเอาเพิ่ม เด็กเป็นงานของดีไม่ช้ำมาก ลูกค้าชอบ จนบางคนลักไก่มาเล่นแป๊บเดียวแล้วก็เน้นไปที่เด็ก เฮียต้องออกกฎใหม่ให้มันจ่ายเพิ่มจนวุ่นวายไปหมด แต่ก็สนุกดี ไอ้เจ้าโดนัทดูเรื่องนี้เป็นหลัก ทุกอย่างไปได้ดี นี่อีกบ่อนก็จะให้แอร์บัส train เด็กที่มีแววสักคนสองคนให้เป็นผู้ช่วยเหมือนกัน แต่เฮียไม่ยึดไว้นะเกรงใจพวกเรา เท่ากับเราต้องมีเด็กรวมทั้งหมด รวมถึงที่นี่ด้วยวันละเก้าสิบคนนะแอร์บัสพูดกึ่งปรึกษากับเจนิดา โดยให้เสี่ยปังรับรู้ด้วย เอาอย่างนี้ได้ไหมคะเฮีย แอร์บัสขอหมุนเวียนเด็กเราเป็นรอบๆนะรอบละสี่วัน จากที่นี่เราจะได้เอาไปผสมให้ด้วย แต่บางทีเราอาจจะใช้สถานที่ของเสี่ยเป็นที่คัดเด็กบ้างนะคะ เพราะแอร์บัสไม่อยากให้มีคนหมุนเวียนในนี้จนเป็นที่ผิดสังเกต เสี่ยปังพยักหน้าเห็นด้วย ไม่มีปัญหา เรื่องนี้เฮียจะโอนให้โดนัทประสานโดยตรงกับแอร์บัสเลยนะ รวมถึงหนูเจนด้วย เพราะเฮียไม่มีเวลามากพอกับเรื่องตรงนี้ ระหว่างนั้นมีเด็กผู้ชายซึ่งเป็นคนของเปรมฤดีที่เข้ามาช่วยงานในส่วนของจิม เดินเข้ามาแล้วอ้อมไปที่จิมก่อนจะกระซิบบอก เสี่ยปังเห็นก็พยักหน้าจิมจึงเดินออกไป เฮียเอาไวน์มาให้ห้าลังเอาไว้ให้แขกดื่ม ถือเป็นคำขอบคุณจากเฮียที่พวกเราช่วยงานจนราบรื่นดี ทั้งสองยกมือไหว้ขอบคุณ เอออีกเรื่องหนึ่ง เฮียอยากให้จิมเข้าไปช่วยงานในบ่อนบ้างหนูเจนหรือจะว่าไง จะให้ไปได้ไหม เจนรีบโบกมือไม่ได้ค่ะเสี่ยเจนขอนะคะเจนติดพี่จิม ถ้าไม่มีพี่จิมอยู่กับเจนเจนคิดอะไรไม่ออกค่ะ เสี่ยปังกับอาบัสหัวเราะขึ้นพร้อมกัน มันก็จริงนะ ก็หนูเจนรักจิมมันถึงขนาดนั้น แต่เฮียจะให้ข้อคิดไว้อย่างนะ ทั้งสองตั้งใจฟัง การที่อาบัสกับหนูเจนเข้ามาในวงการนี้ มันเป็นวงการเสือสิงห์กระทิงแรด มีจิมอยู่กับตัวมันก็ดีแต่จิมก็ต้องเปิดตัวด้วย เฮียมองเห็นแววมันตั้งแต่แรกแล้ว ถ้าจิมมันได้ไปทางเฮียบ้าง มันจะมีชื่อชั้น แล้วไอ้นิสัยความนิ่งความเป็นคนจริงของมัน ก็จะผลักดันให้มันขึ้นมาเป็นนักเลงเต็มตัว แต่ถ้ามันอยู่อย่างนี้อย่างเดียว ภาพของมันก็จะแค่เป็นแมงดาเท่านั้น นี่เฮียไม่ได้ว่ามันนะแต่มันเป็นอย่างนั้น ลองไปคิดดู ส่วนเรื่องเด็ก เฮียจะยังเสนอแบบเดิมนะ ยังไงพรุ่งนี้ก็ให้คำตอบมาพร้อมกันเลยแล้วกัน คำพูดของเสี่ยปังทำให้เจนิดาตกใจ เธอคิดอยู่ในใจ ใช่เลย งานที่เธอทำอยู่นี้เป็นธุรกิจค้ากาม ค้าบริการทางเพศ การที่พี่จิมมาอยู่อย่างนี้ ในสายตาคนอื่นจะมองว่าเขาเป็นแมงดา แต่ถ้าเขาได้ออกไปข้างนอกบ้าง โดยเฉพาะอยู่กับเสี่ยปัง พี่จิมจะก้าวขึ้นมาอีกสเต็ปหนึ่ง แล้วถ้าให้ไปพี่จิมต้องทำอะไรบ้างคะเสี่ย เจนิดาถามขึ้นอย่างกังวล ก็คอยดูแลความเรียบร้อยเหมือนอย่างที่นี่แหละ เฮียจะให้ดูบ่อน วี ไอ พี ปัจจุบัน ส่วนอีกสองบ่อนนั้นจะมีคนอีกชุดหนึ่งดูแลไม่เกี่ยวกัน ไม่มีอะไรต้องเสี่ยง แต่บ่อนนั่นมันเป็นตอนกลางคืน แล้วที่นี่ก็ไม่มีคนดูสิคะ เจนิดาค้านขึ้น ตั้งแต่วันมะรืนจะย้ายมาตอนกลางวันทั้งหมด เพราะมีคำสั่งห้าม เริ่มตั้งแต่บ่ายสองไปจนถึงสี่ทุ่ม จากที่บ่อนมาที่นี่ชั่วโมงหนึ่งทันเคอร์ฟิวอยู่แล้ว เจนิดาพยักหน้ามองไปที่แอร์บัส ซึ่งหล่อนกำลังใช้ความคิดอย่างช้าๆ พอดีจิมเดินกลับมา เจนิดาจึงเล่าให้ฟังทันทีต่อหน้าทุกคน จิมนั่งคิดอยู่ครู่หนึ่ง เขายกมือไหว้เสี่ยปัง ผมขอบพระคุณเสี่ยมากนะครับ ที่หวังดีกับพวกเรามาตลอด เขาพูดแล้วก็เงียบอยู่นาน จนเสี่ยปังต้องเอ่ยปาก มีอะไรก็พูดมาสิว่าจิม เงียบอยู่ทำไม เขาเงยหน้าขึ้นมา พร้อมกับท่าทีที่เกรงใจ คือเรื่องที่จะให้ผมไปช่วยที่บ่อน ผมขอไม่ไปได้ไหมครับ เสี่ยปังมองหน้าจิมอย่างจริงจัง เขาไม่ถามต่อ แต่รอให้พูดเอง แม้ภายในเล้าจะมีเสียงเพลง แต่ดูเหมือนบรรยากาศตรงมุมเคาน์เตอร์นั้น เงียบสนิทจนน่ากลัว ผมเข้าใจความหวังดีของเสี่ย และต้องขอบพระคุณมากจริงๆ แต่ผมเป็นห่วงน้องเจนแล้วก็ทุกคนที่นี่ ใครจะมองว่าผมเป็นยังไงผมไม่แคร์ครับ ผมแคร์อย่างเดียวคือผมต้องดูแลน้องเจน ดูแลเจบัส แล้วก็น้องๆทุกคน ที่นี่มันไม่มีใคร มีแต่ผู้หญิงกับ เขาพูดเรื่อยเปื่อยไปจนสะดุดที่จะพูดถึงแอร์บัส กระเทย แอร์บัสสวนขึ้นทันทีแล้วทำหน้างอน จิมรีบบอกตัว แต่แอร์บัสยกมือห้าม ไม่ต้องแก้ตัวพี่จิม แอร์บัสเข้าใจ ไปต่อได้เลย อยากจะฟัง แล้วงานของที่นี่มันก็ไม่ได้มีเฉพาะกลางคืน กลางวันหลังจากตื่นขึ้นมาก็ต้องทำงานกันแล้วครับ ต้องเตรียมตัวทุกอย่าง งานมันเยอะจริงๆ ถ้าผมไปทางเสี่ย ผมก็อยู่ไม่เป็นสุข แต่ถ้ามีเรื่องอะไรฉุกเฉิน จะเรียกใช้ผมยังไงผมยินดีนะครับเสี่ย ตามตัวผมได้เลย เสี่ยปังได้ยินก็หัวเราะเสียงดัง จนเป็นที่สังเกตของโต๊ะอื่นๆเอาเอาอย่างนั้นก็ได้วะจิม เฮียไม่เคยคิดเลยนะว่าจิมจะปฏิเสธ เพราะข้อเสนอมันดีอยู่แล้ว แต่พอได้ฟังเหตุผลก็เข้าใจว่ะเออดี ชัดเจนดีไม่แคร์ใคร อย่างนั้นก็ได้ ถ้ามีอะไรเฮียจะตามก็แล้วกัน เสี่ยปังมองมาที่เจนิดา หนูเจนนี่มันโชคดีจริงๆคนอะไรวะ แฟนเป็นห่วงน่าดู เฮียชอบว่ะ เขามองมาที่จิม หรือไม่ต้องคิดมากเฮียเข้าใจเหตุผล คนจริงมันก็ต้องอธิบายได้ว่าตัวตนของตัวเองเป็นยังไง นี่แหละ ลูกผู้ชาย เจนิดามองจิมด้วยน้ำตาคลอเบ้า เธอประทับใจกับคำตอบของจิม เธออยากจะเข้าไปกอดทันที แต่ทำได้แค่โอบเอวเข้าไว้ใกล้ๆโอเคงั้นเอาตามนี้พรุ่งนี้บ่ายสามแอร์บัสโทรบอกเฮีย ได้เรื่องไม่ได้เรื่องยังไงก็บอกมา ส่วนทางนี้เขามองไปที่จิม ถ้ามีอะไรฉุกเฉินก็บอกเฮีย ถ้าติดต่อเฮียไม่ได้ก็ติดต่อผ่านโดนัท ถ้ามีเรื่องต้องการใช้คนเพิ่มก็บอกเลยเฮียจะส่งคนมาช่วย จิมรีบยกมือไหว้รู้สึกเกรงใจที่เสี่ยปังดีกับที่นี่ และยังไม่ถือสาที่เขาปฏิเสธ เสียงรองเท้ากระแทกพื้นจากคนหลายคนดังออกมาจากประตูลิฟต์ ก่อนจะเลี้ยวไปทางด้านขวาแล้วก้าวลงบันไดด้านหลังของอาคาร The Zinnia พอทุกคนลงมายืนที่ลานจอดรถ ส่งแค่นี้พอ กลับไปดูแขกข้างบนเถอะ ทั้งจิมเจนและแอร์บัสจึงหยุดเดินก่อนจะร่ำลากัน ทันทีที่แยกกัน เสี่ยปังเดินเกาะบ่าโดนัทไปทางที่รถยนต์จอด ซึ่งมีลูกน้องเปิดประตูรออยู่ แต่ทันใดนั้น ปั้ง เป็นจังหวะที่เสี่ยปังก้มลง จะผูกเชือกรองเท้า เขาได้ยินเสียงฟึบ ผ่านต้นคอไป ว้าย เป็นเสียงของโดนัทที่ดังตามมา จิมเจนแอร์บัสซึ่งกำลังเดินกลับไปที่อาคารหันกลับมา ก็เห็นโดนัทล้มลง ส่วนจิมมองไปมุมไกลเห็นมอเตอร์ไซค์กำลังบิดทะยานจากต้นมะม่วงภายในลานจอดรถ มุ่งตรงไปยังประตูทางออก เขาวิ่งออกไปทันทีแล้วอ้อมไปถลักหน้า คนขับรถคันนั้นพยายามจะเบี่ยงหลบ แต่จิมพุ่งตัวกระโดดถีบจนรถเสียหลักคว่ำลงถลายเป็นทางยาว ปั้ง เขาคว้าปืนที่เสี่ยปังให้ไว้ยิงออกไปทันที จนเจ้าของร่างนั้นนอนบิดก่อนจะร้องครวญคราง เป็นเวลาเดียวกับที่เจนรีบวิ่งไปที่โดนัท เสียปังเห็นหัวไหล่ของหล่อนเป็นรอยถากยาว จึงดันตัวให้เจนรับไว้ ก่อนจะวิ่งไปที่จิม มีลูกน้องอีกสองคนวิ่งตามไปติดๆอีกด้านหนึ่งแอร์บัสรีบโทรศัพท์ขึ้นไปที่จี๊ด จี๊ดสลายตัว บอกแขกเข้าห้องพักทั้งหมดเคลียร์พื้นที่เลย หล่อนปิดสัญญาณก่อนที่เปรมฤดีจะวิ่งจากอาคารออกมาอย่างเลิ่กลั่ก เจ๊ให้คนรีบขึ้นไปเคลียร์พื้นที่ด่วนเลยนะแล้วล็อกห้องเลย เปรมฤดีไม่ทันพูดอะไรก็วิ่งกลับเข้าไปข้างใน ส่วนเสี่ยปังเมื่อวิ่งไปถึงตัวคนร้ายพร้อมกับลูกน้องแล้ว จิมจึงวิ่งกลับมาที่แอร์บัส ขณะกำลังวิ่งไปยังโดนัทซึ่งเจนนิดาประคองอยู่ เจ๊กับเจนกลับเข้าห้องพักไปก่อนนะ ปล่อยทางนี้ไว้อย่างเงี้ย พอดีกับที่เสี่ยปังรีบวิ่งเข้ามาแล้วประคองโดนัทเข้าไปนั่งในรถ จิมเฮียจะไปก่อน เอาคนยิงไปด้วย มอเตอร์ไซค์ของมันจิมช่วยเอาไปจอดไว้ห่างๆตาหน่อยนะอย่าให้มันล้มอยู่อย่างนั้น จิมพยักหน้าเห็นเสี่ยปังขับออกไป จอดตรงที่คนร้ายล้มครวญครางอยู่ สักครู่ก็ขับออกจากลานจอดรถไปอย่างรวดเร็ว เขารีบยกมอเตอร์ไซค์ขึ้นแล้วจูงไปหลบปะปนกับท่อปูนขนาดใหญ่ที่วางระเกะระกะอยู่ตรงสุดรั้วกำแพง พอหันหลังกลับมาก็เห็นเจนและแอร์บัสขับรถเข้ามาไปพี่จิมกลับบ้านกันเลย จิมรีบขึ้นรถ พอผ่านประตูด้านหน้าเห็นยาม ใครถามบอกไม่เห็นอะไรเลยนะถ้าตำรวจมาก็บอกว่าได้ยินเสียงอยู่ไกลๆทางด้านนอกโน้น จิมชี้ออกไปให้ยามเข้าใจตรงกัน ปิดประตูเลยพี่อย่าลืมนะ ยามพยักหน้าก่อนที่ทุกอย่างจะเข้าสู่สภาวะเดิมทุกประการ แสงไฟสลัวด้านนอกของ The Zinnia ยังคงเป็นอยู่อย่างนั้น เปรมฤดีเดินไปเดินมาภายในห้องโถงอย่างกังวล หล่อนรีบรับโทรศัพท์และโล่งใจที่เห็นหน้าเจนนิดาอยู่ในจอ พี่เปรมพี่เปรมไม่ต้องกลัวอะไรนะคะ เข้าไปพักผ่อนนอนเลยใครมาถามอะไรก็บอกเข้านอนนานแล้วไม่รู้เรื่อง ทางนี้สั่งยามไว้แล้วว่าได้ยินเสียงอยู่ทางด้านนอกโน้น โอเคนะคะ ค่ะค่ะค่ะน้องเจน หล่อนมองโทรศัพท์ในมืออย่างงงๆก่อนจะรีบปิดไฟในห้องโถง แล้วกลับเข้าห้องพักทันที ภายในรถของเสี่ยปังโดนัทรับโทรศัพท์ และรู้สึกดีที่แอร์บัสโทรเข้ามา เจ๊โดนัทไม่เป็นอะไรมากนะคะโดนถักถากแต่เลือดออกเหมือนกัน ตอนนี้กำลังจะไปที่พักเสี่ย คนร้ายก็อยู่ในรถนี่แหละค่ะไม่ต้องห่วงนะ ก่อนที่แอร์บัสจะตัดสาย ก็ได้ยินเสียงเสี่ยปังดังเข้ามา ขอบใจมากนะแอร์บัสพรุ่งนี้ตามเดิมนะ แอร์บัสขานรับค่ะ แต่สายอีกด้านหนึ่ง ได้ตัดไปแล้ว The Zinnia ดอกไม้บานในม่านกามา อี พี สามสิบสอง ได้จบลงแล้ว แล้วกลับมาพบกันใหม่ใน อี พี สามสิบสาม ตอน จิมทำเซอร์ไพรส์ รบกวนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกระดิ่งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ